Hi everyone, this is the new class. Class ที่จะทำให้ภาษาอังกฤษเป็นเรื่องง่าย เพราะว่าการเรียนของ The New Class นั้น ก็จะเน้นให้ทุกๆคนค่ะ สามารถสร้างประโยคคำพูดให้ได้ด้วยตัวเอง ใครที่ไม่มีพื้นฐานก็เรียนได้ เพราะว่าปรับพื้นฐานให้ใหม่หมดเลยค่ะ เรียนกันตั้งแต่พื้นฐานเลย การเรียนนะคะก็เรียงลำดับจากง่ายไปยาก เพราะฉะนั้นจึงเรียนรู้ได้เร็ว ใช้เวลาไม่นาน และยังได้ความรู้ไวยากรณ์โดยที่ไม่ต้องท่องจำ ได้ทุกทักษะด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการฟัง พูด อ่าน เขียน แล้วเราจะพูดภาษาอังกฤษได้อย่างมั่นใจค่ะ ค่ะ ก็ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์เลยนะคะ ก็ดีใจค่ะที่ดูแล้วบอกว่าชอบ บอกว่าเข้าใจง่ายและก็ไม่สับสน ค่ะ ก็อยากให้ทุกคนที่ต้องการเรียนภาษาอังกฤษ หรือสนใจในเรื่องของภาษาอังกฤษ ได้มีความรู้ความเข้าใจ แล้วก็สามารถนำไปใช้ได้ตามที่เราต้องการนะคะ และตอนนี้ค่ะทาง The New Class ก็ได้เปิดคลาสเรียนในกลุ่มปิด Facebook แล้วนะคะสำหรับการเรียนในกลุ่มปิด Facebook นั้นก็จะมีเพียงแค่ สอง คลาสเท่านั้นค่ะสำหรับ The New Class หนึ่ง นี้ก็จะมีคลิปวิดีโอให้เรียนนะคะประมาณ สามสิบ คลิป แต่ละคลิปค่ะความยาวประมาณ สามสิบ นาที ราคาก็เพียงแค่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะคะ แต่สามารถเรียนได้ตลอดเลยค่ะ ไม่จำกัดเวลาในการเรียน และความรู้ก็ยังได้ครบทุกทักษะที่เราจะต้องใช้ในชีวิตประจำวัน ใครที่สนใจนะคะที่จะสมัครเรียน หรือจะสอบถามเพิ่มเติม ก็สามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ แอท ไซน์ แปดศูนย์ห้า L U N R V จำง่ายๆก็คือ แอท ไซน์ แปดศูนย์ห้า ลัลลวี หรือจะคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปก็ได้นะคะ เปิดรับสมัครแล้วนะคะ ตั้งแต่วันนี้เลยค่ะ โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูคำศัพท์ที่จะเรียนกันในวันนี้ค่ะ ก็คือคำว่ามี T H E R E I S there is there is there is มี ค่ะ สังเกตนะคะ วันนี้คำศัพท์จะมีแค่ตัวเดียวเท่านั้น ก็คือคำว่า there is ปกติแล้วเราเจอคำว่า is ในความหมายของคำว่าเป็น อยู่ คือ แต่ในวันนี้ is ตัวนี้จะไม่ได้แปลว่าเป็นอยู่คือแล้วนะคะ ถ้าเราเห็น is มาใช้ร่วมกับคำว่า there ซึ่งอาจคู่กันก็เป็น there is ก็จะแปลว่ามี โอเคไหมคะ ซึ่งเป็นการมีที่เรากล่าวขึ้นมาลอยๆนะคะ โดยที่เราไม่ได้บอกว่าใครเป็นคนมี โอเคไหม ทีนี้วิธีการใช้นะคะ there is เนี่ย เราก็จะใช้กับคำนามที่นับไม่ได้ อย่างเช่น เราต้องการจะบอกว่ามีนมในแก้ว ประโยคแบบนี้นะคะ ภาษาอังกฤษและภาษาไทยเหมือนกันค่ะ เพราะฉะนั้นคำว่ามีนมในแก้ว เราก็จะพูดว่า There is milk in the glass ลองดูประโยคต่อไปค่ะ There is coffee in the jug เข้าใจกันไหมคะ ประโยคนี้หมายความว่าอะไร There is coffee in the jug มีกาแฟในเหยือก โอเค ประโยคต่อไปค่ะ There is tea in the cup นึกตามไปด้วยนะคะ แล้วก็ลองนึกให้เห็นภาพในแต่ละประโยคที่ได้พูดหรือที่เราได้ดู โอเคไหมคะ เพราะฉะนั้นคำว่า there is tea in the cup ก็แปลว่า มีน้ำชาในถ้วย ประโยคต่อไปค่ะ ลองคิดตามนะคะ ลองนึกให้เห็นภาพด้วย There is water in the bottle เห็นภาพไหมคะ There is water in the bottle หมายความว่า มีน้ำในขวด ประโยคต่อไปค่ะ There is sugar in the bowl แปลว่าอะไรเอ่ย มีน้ำตาลในกระปุก โอเคไหมคะ โบตัวนี้แปลได้ทั้งกระปุกและชามกลมใช่ไหมคะ บางทีก็อาจจะแปลว่ามีน้ำตาลในชามกลมก็ได้ ก็ต้องขึ้นอยู่กับสถานการณ์นั้นๆนะคะ โอเคนะ ประโยคต่อไปค่ะ ลองนึกดูนะคะ There is soap in the hand เข้าใจกันไหมคะ คิดว่าทุกคนคงเข้าใจค่ะ There is soap in the hand ก็แปลว่ามีสบู่ในมือ โอเคกันใช่ไหมคะ ถ้าทุกคนโอเคแล้ว เดี๋ยวเรานะคะจะลองมาทำแบบฝึกหัดกันดูนะคะ ว่าทุกคนเข้าใจมากน้อยแค่ไหน ตั้งแต่ที่เราเรียนมา โอเคค่ะ เดี๋ยวไปทำแบบฝึกหัดกันเลย แบบฝึกหัดก็ยังมีเวลาให้คิดเหมือนเดิมนะคะ โอเคค่ะ เริ่มเลยค่ะ ข้อแรก มีผลไม้ในตะกร้า มีผลไม้ในตะกร้า ข้อต่อไปค่ะ นั่นไม่ใช่ผลไม้ นั่นไม่ใช่ผลไม้ ข้อต่อไปนะคะ นี่คืออะไร นี่คืออะไร ข้อต่อไปค่ะ นี่คือพริกไทย นี่คือพริกไทย ข้อต่อไปนะคะ มีเกลือในกระปุก มีเกลือในกระปุก ข้อต่อไปค่ะ นั่นคือเกลือใช่ไหม นั่นคือเกลือใช่ไหม ข้อต่อไปค่ะ มีน้ำตาลในกาแฟ มีน้ำตาลในกาแฟ ข้อต่อไปเลยค่ะ กาแฟอยู่ในเหยือกใช่ไหม กาแฟอยู่ในเหยือกใช่ไหม ข้อต่อไปค่ะ ใช่ กาแฟอยู่ในเหยือก ใช่ กาแฟอยู่ในเหยือก ข้อต่อไปค่ะ นี่คือน้ำชาใช่ไหม นี่คือน้ำชาใช่ไหม โอเคค่ะ สำหรับแบบฝึกหัด ทุกๆคนไปทำแบบฝึกหัดกันให้เสร็จก่อนนะคะ และเดี๋ยวเราจะกลับมาดูเฉลยกันค่ะ ค่ะ ทำแบบฝึกหัดกันเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาดูเฉลยกัน เวลาเฉลยก็จะมีเวลาให้คิดสักครู่หนึ่งด้วยเช่นกันนะคะ โอเค พร้อมแล้วใช่ไหมคะ เริ่มเลยค่ะ ข้อแรก มีผลไม้ในตะกร้า มีผลไม้ในตะกร้า คิดค่ะ ตอบค่ะ There is fruit in the basket. There is fruit in the basket. ข้อต่อไปค่ะ นั่นไม่ใช่ผลไม้ นั่นไม่ใช่ผลไม้ ตอบค่ะ That is not fruit. That is not fruit. ข้อต่อไปค่ะ นี่คืออะไร นี่คืออะไร ตอบค่ะ What is this? What is this? ข้อต่อไปค่ะ นี่คือพริกไทย นี่คือพริกไทย ตอบค่ะ This is pepper. This is pepper. ข้อต่อไปค่ะ มีเกลือในกระปุก มีเกลือในกระปุก ตอบค่ะ There is salt in the bowl. There is salt in the bowl. ข้อต่อไปค่ะ นั่นคือเกลือใช่ไหม นั่นคือเกลือใช่ไหม ตอบค่ะ Is that salt? Is that salt? ข้อต่อไปค่ะ มีน้ำตาลในกาแฟ มีน้ำตาลในกาแฟ ตอบค่ะ There is sugar in the coffee. There is sugar in the coffee. ข้อต่อไปค่ะ กาแฟอยู่ในเหยือกใช่ไหม กาแฟอยู่ในเหยือกใช่ไหม ตอบค่ะ Is the coffee in the jug? Is the coffee in the jug? ข้อต่อไปค่ะ ใช่ กาแฟอยู่ในเหยือก ใช่ กาแฟอยู่ในเหยือก ตอบค่ะ Yes, the coffee is in the jug. Yes, the coffee is in the jug. ข้อต่อไปค่ะ นี่คือน้ำชาใช่ไหม นี่คือน้ำชาใช่ไหม ตอบค่ะ Is this tea? Is this tea? โอเคค่ะ สำหรับแบบฝึกหัด เป็นอย่างไรกันบ้างทุกๆคน ทำแบบฝึกหัดกันได้ใช่ไหมคะ ค่ะ ง่ายไหมคะสำหรับเรื่องของคำว่ามี ก็คือคำว่า there is อย่าลืมนะคะ is ตัวนี้ไม่ได้มีความหมายว่าอยู่แล้ว โอเคค่ะ ก็ย้ำกันอีกครั้งนะคะ อย่าลืมนะคะ มีนาคมนี้ เราก็เปิดเรียนกันในกลุ่มปิด Facebook นะคะ ก็มีคลิปวิดีโอให้เรียนแล้ว ใครสนใจสมัครเรียนได้แล้วนะคะ ตั้งแต่วันนี้ในราคาเพียงแค่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นค่ะ ที่ ไลน์ ไอ ดี แอส ไอ แปดศูนย์ห้า L U N R V จำง่ายๆ แอส ไอ แปดศูนย์ห้า ลันลวี โอเค และนี่ก็คือการเรียนของ The New Class คลาสที่จะทำให้ภาษาอังกฤษเป็นเรื่องง่าย สำหรับวันนี้โอเคค่ะ See you next time.